ปูตัวใหญ่ๆทักมาทีไรหมดตลอดทำไมพี่ไม่เอามาขายเยอะๆอืมข้อเท็จจริงหนึ่งข้อที่ควรรู้ไว้นะคะปูทะเลหรือว่าปูดำที่หน้าตาแบบนี้นะคะ
ปู
ตัวใหญ่ๆเนี่ยหาง่ายมากโดยเฉพาะถ้าเป็นปูทะเลตัวผู้นะคะ
โดย
ตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆเนี่ยเต็มไปหมดตรงกันข้ามกันเลยคือถ้าเป็นตัวเมียแล้วจะให้ไข่แน่นๆไข่เยอะๆเต็มกระดองเนี่ยหายากมากอย่างแรกเลยเนี่ยปูตัวเมียเนี่ยเขาจะตัวไม่ค่อยใหญ่อยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งเป็นไซส์ให้เขาตัวใหญ่
แต่ อย่าง คะ
สี่ถึงห้า ขีดขนาดนี้ใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า เดือนเลยค่ะกว่าตัวจะโตขนาดนี้ แล้วก็ต้องใช้เวลาสะสมไข่เนี่ยให้เต็มกระดองแบบนี้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะรวมๆแล้วเนี่ยมันเกือบปีเลย
ค่ะ
แล้วมันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกค่ะเรื่องอาหารเรื่องคุณภาพน้ำอากาศอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้ว
มันก็เลยทำให้มีน้อยมากค่ะ
ไม่
และปูไข่ที่ร้านเนี่ยอิงคัดไข่ทุกตัวคัดทีละตัวนะคะ
ค่ะ
ตัวไหนไข่ไม่แน่นไม่เอาเลยค่ะ
ตัว
บางครั้งทำปู สองถึงสามร้อย โลนะคะ มีตัว สี่ห้า ขีดเนี่ยแค่ สองสาม ตัวเองค่ะทั้งจะเอาตัวใหญ่ๆทั้งจะเอาแต่ไข่แน่นๆเนี่ยก็เลยมีน้อยมากๆ
ทั้ง
ที่ร้านเนี่ยแทบจะไม่มีสต็อกเลยค่ะเพราะว่าลงขายไปเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดค่ะ
ค่ะ
มันมีไม่กี่ตัว เวลาที่ลูกค้าทักมาเนี่ยมันก็เลยจะหมดบ่อยๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ